สวัสดีท่านผู้เจริญ
พรหมวิหารมีสิ่งนี้ประเสริฐทำให้เกิดสงบสุขกันทั่วหน้า มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานิ่งสงบจบที่ใจ เมตตาคืออยากจะช่วยให้พ้นทุกข์ ให้เป็นสุขกายใจไม่ทุกข์เข็นกรุณาคือลงมือช่วยให้อย่างที่เป็นตามที่เห็นเมตตาจิตคิดในใจ มุทิตาคือยิ่งดีที่เป็นสุข พ้นความทุกข์น่ายิ่งดีเป็นเช่นไหน ขอให้มีความสุขอยู่ร่ำไปวันคืนไหนก็เป็นสุขทุกเวลา อุเบกขาคืออารมณ์นิ่งในจิต ไม่ต้องคิดติดอะไรให้วางเฉยทำแค่ไหนได้แค่นั้นไม่ละเลยแล้วทำเฉยเดินสายกลางไม่ห่างธรรม เมตตาคืออยากจะช่วยให้พ้นทุกข์ ให้เป็นสุขกายใจไม่ทุกข์เข็นกรุณาคือลงมือช่วยให้อย่างที่เป็นตามที่เห็นเมตตาจิตคิดในใจ มุทิตาคือยินดีที่เป็นสุข พ้นความทุกข์น่ายินดีเป็นเช่นไหน ขอให้มีความสุขอยู่ร่ำไปวันคืนไหนก็เป็นสุขทุกเวลา อุเบกขาคืออารมณ์นิ่งอยู่ในจิต ไม่ต้องคิดติดอะไรให้วางเฉยทำแค่ไหนได้แค่นั้นไม่ละเลยแล้วทำเฉยเดินสายกลางไม่ห่างธรรม อุเบกขาคืออารมณ์นิ่งอยู่ในจิต ไม่ต้องคิดติดอะไรให้วางเฉยทำแค่ไหนได้แค่นั้นไม่ละเลย แล้วทำเฉยเดินสายกลางไม่ห่างธรรม
เพลงนี้พูดถึงพรหมวิหารสี่ อันเป็นพื้นฐานของความรักที่บริสุทธิ์ใจ คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาคือ มีใจอยากช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ กรุณาคือ ลงมือกระทำการช่วยเหลือผู้อื่น มุทิตาคือ เมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุขเราก็ยินดีด้วย อุเบกขาคือ การวางเฉยหรือการปล่อยวาง เช่นว่า เมื่อเราเมตตากรุณาคนอื่นอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือให้เกิดผลสำเร็จได้ เราก็ต้องยอมรับความจริง อย่าเอามายึดถือเป็นอารมณ์จนเศร้าหมองจิตใจ ทำใจปล่อยวางเดินสายกลาง รู้ตื่นเบิกบาน เป็นปกติสุขในพรหมวิหารธรรม
ผัสสะนุ่มอ่อนเย็นเป็นความสุขไม่เป็นทุกข์ที่ถูกใจ ให้เสาหา วันวันเฝ้าแต่แสวงให้ได้มาปรารถนาสัมผัสกาย ดังใจปอง
ผัสสะกายที่ผิดแพ้แตกต่างจากกายที่อยากที่เคยสม อารมณ์ใหม่ ก็ปัดทิ้งขจัดออกนอกร่างกายจิตไม่ไหวต้องเป็นทุกข์ สุขไม่มี
แต่ภาษา เพื่อให้รู้
นุ่มหนาวอ่อน ไม่ได้สอน
ให้กายคิดจิตสับสน
ไม่ได้บอก ให้เขายึด
เป็นตัวตน จิตสับสน
ไม่สดใส
ไร้ปัญญา ไม่สดใส ไร้ปัญญา ผัสสะ เพื่อให้รู้ นุ่มหนาวอ่อน ไม่ได้สอนให้กายคิดจิตสับสน ไม่ได้บอก ให้ข้ายึด เป็นตัวตน จิตสับสน ไม่สดใส ไร้ปัญญา ไม่สดใส ไร้ปัญญา
วันนี้ก็จะมาพูดต่อจากคราวที่แล้ว เรื่องกามตัณหาของสัตว์ การเสพทุกข์อย่างมีความสุขเพลิดเพลินยินดีกับความทุกข์นั้นๆ เช่นกามารมณ์ที่สอดใส่ร่างกายกันและกัน มันเสียวซ่านเป็นทุกข์เพราะมันทนตั้งอยู่ไม่ได้ เกิดแล้วก็ดับไปเป็นไตรลักษณ์ กิเลสมันติดใจในความเสียวซ่าน ก็กระทำการอีกเกิดดับอีกสลับไปมา ถึงร่างกายจะเหนื่อยหัวใจจะวายแทบขาดใจ แต่กิเลสมันก็พอใจยินดีในความทุกข์ที่เกิดเกิดดับดับ มีความสุขที่ได้เสพความทุกข์อย่างเพลิดเพลินใจ นี่แหละที่บอกว่าเสพความทุกข์ด้วยความสุขอย่างยิ่ง มันก็เป็นการแสวงหาภพชาติสืบต่อไปไม่สิ้นสุด ส่วนผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้น ศีลแปดจึงเป็นหลักปฏิบัติเบื้องต้น ที่จะออกจากภพชาติเหล่านี้ โชคดีมีความสุข อายุวันโนสุขังภาลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์